มาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาฝึกท่าดิบนะคะ เพลง อสม. นะคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 อันนี้ด้านที่หนึ่ง ต่อไปด้านที่สองนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 เริ่มด้านที่สามนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ด้านสุดท้ายไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ครบสี่ทิศ เดี๋ยวเริ่มใหม่